พอเดินข้ามสะพานลงมาเราจะเห็น บ่อน้ำนะครับแต่ว่าดูแล้วผมว่าน่าจะเป็นบ่อน้ำสมัยก่อนเนาะ ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นบ่อน้ำโบราณนะครับที่ใช้ ตรงนู้นก็จะเป็นพระธาตุนะครับตรงนู้นนะครับ ก็จะมี เขาเรียกว่า ซุ้มหรือว่าศาลาให้นั่งพัก นั่งเล่นนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ โอ้โห บ้านไทยทรงโบราณครับผมนู่นเหมือนในหนังเลย <laughs> เหมือนเหมือนในฉากหนังที่มี อ่าเขาเรียกอ่าบ้าน บ้านเจ้าบ้านอ่าอะไรนะท่านพญาหมื่นพญา อะไรสักอย่างอ่ะบ้านไทยสมัยก่อนนะครับ พอเข้ามาบรรยากาศก็โอเคอยู่นะครับ บรรยากาศดีเหมือนกัน มีบ่อ มีบึง หลักๆก็น่าจะเป็น บ้านไทย โบราณนะครับหลังนี้นะครับที่เข้ามาตรงนี้ เขาเรียกว่าคุ้มขุนแผนนะครับตรงนี้นะครับ โอ้ ว้าว มาครับผม พาทุกท่านไปชมนะครับอันนี้จะเป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้ เอ่อ เห็นบ้านทรงไทยแบบแบบใกล้ชิดแบบนี้นะครับเพราะว่า บ้านทรงไทย ได้ได้ สวยมาก นี่เหมือนในหนังเลย นี่นะครับ บ้านทรงไทยโบราณ โอ้ สวยมาก อันนี้เข้าได้กรุณาถอดรองเท้า ไปไปไปข้างในกัน ฮึบ ฮึบ ขึ้นมาชั้นสองก็จะเป็นประตูเข้าแบบนี้โอ้
อืมสวยจัง
สวยอ่ะ โอ้ เฮ้ยเหมือนในฉากหนังเลยพอเข้ามาก็จะ พอเข้ามาก็จะมีลานตรงกลางเหมือนในฉากหนังฉากละครเลยนะ
โอ้ถ้ามีชุดไทยจะสวยงามมาก
ต้องใส่ชุดไทยมาแล้วโอ้สวยอ่ะ เหมือนบ้านจุก โอ้ แล้วก็จะมีห้องเนาะ อุ้ย สวยอ่ะ แล้วก็จะมีห้องนะถ้าเป็นในฉากหนังก็จะเป็นแบบ อ่ามีห้อง ห้องคุณหญิงห้องเจ้าคุณห้องอะไรแบบนี้เนาะ นี่เราเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูห้องนี้ก่อนนะ ห้องนี้เป็น เป็นห้องพระนะครับ ผมมาดูห้องนี้ ด้านนี้เป็น ด้านนี้เป็นห้องครัวนะครับไปเดี๋ยวผม พาไปชม ขออนุญาตนะครับ นี่หน้าตาเหมือนย้อนยุคเข้าไปเมืองโบราณนะครับ ห้องครัวนะครับโอ้ ครั้งแรกเลยที่ได้เห็นบ้านทรงไทยโบราณนะครับ อันนี้ก็จะมีลานห้องเหมือนในหนังเลยอ่ะ เหมือนในละครเป๊ะเลย ตรงนี้ก็ จะเป็นห้อง ห้องใหญ่อีกห้องหนึ่งนะครับ โอ้ห้องนี้ใหญ่มาก โอ้ ห้องนี้เป็นห้องใหญ่เลยนะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น อ๋อ เหมือนที่นั่งที่อะไรเนี่ยผมชอบตรงนี้มากเลยตรงกลางเหมือนในละครเหมือนในทีวีเลยสมัยก่อนที่ว่า ก็จะนั่งตรงกลางกันนะครับตรงนี้ นี่ ไปเราไปดูห้องต่อไปนะครับว่า เป็นห้องอะไรนะ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ ขออนุญาตนะครับ โอ้ เปิดไฟได้ไหม เปิดตรงไหน มืดจัง ฮะ ก็จะเป็นห้องใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับนี่อ๋อนี่ห้องพระนะครับนี่ ด้านนอกบรรยากาศด้านนอกนะนู่นโอ้ย เหมือนสมัยก่อนเลยนะครับเนี่ย นี่แล้วก็มีวิวออกไปเนี่ย ว้าว ฮึบ ยังไม่หมดครับยังไม่หมดยังมีอีกนะครับ ฝั่งนี้ก็มีอีกห้องหนึ่งนะครับ อ่า มาดูห้องทางนี้อีกนะครับ โอ้โห อันนี้ก็เป็นห้องใหญ่นะครับ ห้องใหญ่มากแต่ว่าด้านในมืด มืดมืดด้านมืดไปหน่อยนะครับ โอ้โดยรวมแล้วคือ สวยมาก คือสวยมากครับ สวยมากๆเลย ว้าว เนี่ยตรงกลางนี่มันเหมือนฉากหนังในละครเลยนะครับตรงกลางพอเข้ามานะครับ ซุ้มเรียกว่า ซุ้มขุนแผน แสดงว่าบ้านนี้ก็ต้องเป็น บ้านของ เหมือนบ้านขุนแผนจำลองไหม
ใช่น่าจะใช่
น่าจะเป็นบ้านของท่านขุนแผนนะครับ บ้านจำลองอะไรประมาณนี้ คุ้ม คุ้มขุนแผนนะในชื่อนะครับผมก็ ไม่ได้ศึกษารายละเอียดนะครับเพราะว่า <laughs> คือมาแล้วมาเห็นแล้วก็เข้ามาดูนะครับเข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ บ้านเรือนไทยทรงไทยโบราณนะครับแล้วก็คือสวยมากนะครับคือด้านในคือสวยมากๆไม้สวยมาก สวยมากครับผม สวยมากบรรยากาศดีด้วย ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับนี่ก็เป็นวิว เปิดหน้าต่างออกมาอุ้ย สวยมาก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ